เห็นแวบๆครับว่าอะไรนะขั้นตอนการสมัครของ Prospect มีการอัปเดตแล้วใช่ไหมครับ
เออฮะ ประเด็นนี้
ตกตก ตกลงเคยเคยเคยพูดไปแล้วไม่ใช่หรือประเด็นนี้เคยอัปเดตไปแล้วรอบนึงไม่ใช่หรือ
มันมันเคยอัปเดตแล้วมันก็เคยหายไปทีหนึ่งไง ก็เลยกลับมาบอกอีกว่าเฮ้ย มันกลับมาอัปเดตอีกแล้วนะ
อ๋ออย่างนี้นี่หาหาเรื่องพูดได้ง่ายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์กดหายนะแล้วก็อีกอาทิตย์หน้าก็มาอัปเดตใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องมาคุยเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ เฮ้ยอัปเดตครั้งนี้มันต่างกว่าคราวที่แล้วเว้ยมีเพิ่มข้อมูลบางส่วนลงไปด้วย อย่างอย่างเช่นเรื่องของเคไซเบอร์อะไรเงี้ย ก็เพิ่มช่องทางให้ไง
อ๋อเพิ่มทาง K-Cyber อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ จะมีพวกผ่านผ่านตู้ เอทีเอ็ม อะไรพวกนี้เนาะ
แต่ว่าเดี๋ยววิดีโอ K-Cyber คิดว่ากำลังจะมาในไม่ช้านะผมได้ติดต่อกับเอ่อน้องท่านหนึ่งไว้นะเพื่อขอ account มาทำวิดีโอให้นะแต่ไม่รู้นะว่าจะได้เมื่อไหร่นะจ๊ะ
เออ อยากได้หน้านั้นอยู่หน้าเคไซเบอร์ เพราะว่าจะได้ง่ายกว่ากว่านั่งดูกว่านั่งอ่านนะ มันยาวไง
อืม
มันยาววิดีโอดูแป๊บเดียวเอง
แล้วทีนี้ PayPal ยังไงครับ PayPal คือจะยังไงไปสมัคร
ใช่ บางคนกังวลแบบ เฮ้ย มีคนทักเหมือนกันนะเมื่อวานบอกก็ดีนะครับ คุณป่านทำอย่างนี้นะ แต่ว่าขั้นตอนการส่ง PayPal มันก็สำคัญนะ อย่าลืมสอนเขาด้วยแล้วกันนะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
ซึ่งเราก็ซึ่งเราก็ไม่ได้ทิ้ง เราก็ไม่ได้ทิ้ง ก็คือสมัครเสร็จเราก็มี step บอกอยู่แล้วนะว่าเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูล PayPal ด้วย
ที่ผมที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับผมเสียเสียดายเอ่อเวลาในการทำธุรกิจหลายๆคนแล้วก็ผมเสียดายเรื่องของความความกังวลและความมั่นใจตรงนี้มากเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้ามานะปุ๊บแล้วเฮ้ยโอ้โหตั้งใจมากเลยพอไปทำ PayPal ปุ๊บผมบอกแล้วว่าคุณไม่ต้องรอเลขสี่หลักคุณก็รอไปอีกสามสี่วัน
นะ
แล้วคุณก็ลืมธุรกิจ
ไอ้เลขสี่ไอ้เลขสี่หลักไอ้เลขสี่หลักนี่ก็นานนะรอตั้งสี่วันนะมันมามันมันมาวันละหลักใช่ไหมตกลงเนี่ย
ลืม ใช่ใช่ <laughs> หวังว่าหวังว่า <laughs> หวังว่าเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะห่างหายไปนานนี่กลับมานี่ยิงกันตลอดเลยนะ
เออเนี่ยเลขสี่หลักรอกันจ้างมันรอสี่วันนะคุณคิดดูแล้วสี่วันไอคนที่ทำโบนัสหงอยเลยนะฮะหงอยเลยเริ่มสตาร์ทประมาณวันวันอะไรสักวันเสาร์อะไรเงี้ยแม่งรอสี่วันเลยวันพุธเลย
เออ เออเดี๋ยวนะหน้าห้องยังอยู่กันไหมเนี่ยทำไมเงียบกริบกันเลยล่ะเนี่ย
อ๋อมุกเราไม่ฮาเหรอเฮ้ยมันเครียดอ่ะ
<laughs> อ๋อยังอยู่นะครับผมนึกผมนึกว่าค้างผมนึกว่าค้างนึกว่าเป็นที่ของผมนะ
อ๋อนั่นแหละเรื่อง PayPal เราไม่ได้ทิ้งไม่ได้